สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประเทศลาวนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งรายวิชาของการเมืองการปกครองท้องถิ่นในอาเซียนครับ โดยมีอาจารย์ประจำวิชาคือท่านดร สืบสวัสดิ์วุฒิวรดิตครับ ทางกลุ่มขออนุญาตนำเสนอข้อมูลที่ได้สืบค้นมาดังนี้ครับ ประเทศลาว ประเทศลาวนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ มีพื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดต่อกับจีนทางทิศเหนือ ติดต่อกับพม่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ติดต่อกับเวียดนามทางทิศตะวันออก ติดต่อกับกัมพูชาทางทิศใต้ และติดต่อกับประเทศไทยทางทิศตะวันตก กั้นด้วยแม่น้ำโขงเป็นบางช่วงครับ ประวัติศาสตร์ลาวนะครับ เริ่มตั้งแต่อาณาจักรล้านช้างนะครับ จนถึงสมัยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ยุคแรกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรน่านเจ้าครับ จนถึงรัชสมัยพระเจ้าฟ้างุ้มนะครับ รวบรวมอาณาจักรล้านช้างได้เป็นผลสำเร็จในช่วงสมัยพุทธศตวรรษที่ 19 และมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมาหลายพระองค์ รัชสมัยของพระเจ้าสุริยวงศ์ธรรมามิราชนะครับ นับเป็นยุคทองของราชอาณาจักรล้านนา ภายหลังเมื่อพระองค์สวรรคต เชื้อพระวงศ์ลาวต่างก็แข่งแย่งราชสมบัติกัน จนอาณาจักรล้านช้างแตกออกเป็น3ส่วนนะครับ คืออาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างเป็นเวียงจันทร์ แล้วก็อาณาจักรล้านช้างจำปาสักครับ ลาวยุคอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ขยายอำนาจเข้าสู่ดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ประเทศฝรั่งเศสยึดครองแคว้นโคจินจีนในปีพ.ศ. 2402 ครับ และยึดเวียดนามได้ทั้งประเทศในปีพ.ศ. 2426 ครับ ประเทศจีนเกิดเหตุการณ์กบฏไถผิงต่อต้านราชวงศ์ชิงนะครับ กองกำลังจีนฮ้อนะครับ ได้ทำการปล้นระดมราษฎร ประเทศไทยร่วมกับฝรั่งเศสปราบฮ้อได้สำเร็จนะครับ ประเทศฝรั่งเศสฉวยโอกาสอ้างสิทธิปกครองเมืองแถงและ 12 จุดไทยครับผม พระยาสุรศักดิ์มนตรีนะครับ แม่ทัพฝ่ายไทยตัดสินใจทำสัญญากับฝรั่งเศสครับ โดยประเทศไทยเนี่ยเสียดินแดน 12 จุดโดยปริยายครับ วิกฤตการณ์รศ112นะครับ ดินแดนลาวทั้งหมดก็เปลี่ยนไปอยู่ภายใต้การปกครองอิทธิพลของประเทศฝรั่งเศสครับ จากการใช้เล่ห์เหลี่ยมของโอกุสปาวีนะครับกงสุลฝรั่งเศส โดยใช้เรือรบมาปิดอ่าวไทยเพื่อบังคับให้ยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงรวมทั้งดินแดนอื่นๆของลาวนะครับ ถูกรวบรวมเข้าเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสเมื่อพ.ศ. 2436 ครับ กรณีพิพาทอินโดจีนนะครับฝรั่งเศสนะครับ แพ้ต่อนาซีเยอรมันในช่วงสงครามโลกพลตรีแปลกพิบูลสงครามนะครับ นายกรัฐมนตรีของไทยจะทวงดินแดนที่เคยเสียไปคืน การปกครองอาณานิคมของอินโดจีนฝรั่งเศสถูกตัดขาดจากความช่วยเหลือครับ ฝรั่งเศสถูกบีบให้อนุญาตให้ญี่ปุ่นตั้งฐานทัพครับ รัฐบาลไทยยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลฝรั่งเศส การสู้รบดำเนินมาจนถึงวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2484 ครับ ไทยได้ดินแดนที่เป็นข้อพิพาทกลับคืนมาครับ
อิสระ และเส้นทางสู่เอกราชของลาว ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นใกล้แพ้สงคราม ประกาศเอกราชให้ประเทศลาวเป็นประเทศที่ ราชอาณาจักรลาวสมบูรณ์ในปีพ.ศ. 2496 ผู้ที่มีบทบาทในการประกาศเอกราชคือ เจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ มีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิตพระมหากษัตริย์ รวมทั้งสามอาณาจักรคือล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทน์และล้านช้างจำปาสัก เข้าด้วยกันเป็นราชอาณาจักรลาว ภูมิศาสตร์ประเทศลาว ลาวเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและทางตะวันตกของเวียดนาม โดยตำแหน่งที่ตั้งทำให้มีฐานะเป็นรัฐกันชนระหว่างเพื่อนบ้านที่มีอำนาจมากกว่า เป็นทางผ่านของการค้า การสื่อสาร การอพยพ และความขัดแย้งในระดับนานาชาติ ส่งผลต่อสถานะทางเชื้อชาติและการแพร่กระจายของกลุ่มชนต่างๆ ภายในประเทศ ที่ตั้งและอาณาเขต ซึ่งตั้งอยู่บนใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน ระหว่างละติจูดที่ 14 ถึง 23 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 100 ถึง 108 องศาตะวันออก มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 236,800 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นภาคพื้นดิน 230,800 ตารางกิโลเมตร ภาคพื้นน้ำ 6,000 ตารางกิโลเมตร มีความยาวรวม 5,083 กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน 5 ประเทศ เรียงตามเข็มนาฬิกาดังนี้ ทิศเหนือติดกับประเทศจีน 423 กิโลเมตร ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม 2,130 กิโลเมตร ทิศใต้ติดกับประเทศไทย 1,754 กิโลเมตร และประเทศกัมพูชา 511 กิโลเมตร ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย 1,754 กิโลเมตร และพม่า 235 กิโลเมตรครับ ความยาวพื้นที่ประเทศลาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ยาวประมาณ 1,700 กว่ากิโลเมตร ส่วนที่กว้างที่สูงสุดกว้าง 500 กิโลเมตร และแคบที่สุด 140 กิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศแบ่งได้เป็น 3 เขต คือ เขตภูเขาสูง เขตที่ราบสูง เขตที่ราบลุ่ม ประเทศลาวมีแม่น้ำสายสำคัญอยู่หลายสาย โดยแม่น้ำซึ่งเป็นสายหัวใจหลักของประเทศคือแม่น้ำโขง ซึ่งไหลผ่านประเทศลาวเป็นระยะทาง 1,835 กิโลเมตร แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสำคัญทั้งในด้านเกษตรกรรม การประมง การผลิตพลังงานไฟฟ้า การคมนาคมจากลาวเหนือไปจนถึงลาวใต้ และการใช้เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศลาวกับประเทศเพื่อนบ้าน
เศรษฐกิจประเทศลาวนะครับ เงินกีบในปีพ.ศ. 2522 เนี่ยมีการปฏิรูปเงินกีบขึ้นเป็น 100 กีบ แบบเก่าเป็น 1,000 กีบ เท่ากับ 3 บาทประเทศไทย เศรษฐกิจในประเทศลาวนั้นเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ลดการควบคุมจากส่วนกลาง กระตุ้นการลงทุนของเอกชนในพ.ศ.
2529 ประเทศลาวนั้นยังผลิตพลังงานส่งขายให้กับประเทศอื่นๆ ในปีพ.ศ. 2518 รัฐบาลคอมมิวนิสต์นั้นได้นำระบบเศรษฐกิจแบบโซเวียตมาใช้ โดยให้เอกชนนั้นเป็นผู้ลงทุนรัฐและสหกรณ์ หลังจากที่ใช้ระบบเศรษฐกิจนี้ไปไม่นานจึงพบอุปสรรคและเกิดการปฏิรูปขึ้น ลาวยังยอมรับความช่วยเหลือจากออสเตรเลียในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมระหว่างเวียงจันทน์และหนองคาย ลงทุนทางอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จ เช่น เครื่องยนต์ เบียร์ กาแฟ ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เยอรมัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขุมทรัพย์แห่งเอเชีย มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่เรียกว่าจินตนาการใหม่ เป็นสิ่งที่ประเทศลาวนั้นใช้ในการพัฒนาประเทศในปีพ.ศ. 2563 ให้หลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนา ทำให้ประชาชนนั้นมีความกินดีอยู่ดีที่เป็นมากขึ้น เปิดโอกาสให้เอกชนเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ดินได้ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนน การท่องเที่ยวให้มีความคึกคักและขยายตัวต่อเนื่องทางด้านของแผนพัฒนาเศรษฐกิจ แผนพัฒนาเศรษฐกิจนั้นมีอยู่ 3 ประการ ประการแรกจะต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศในด้านอุตสาหกรรม ประการที่ 2 เศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างต่อเนื่อง 6-7% ประการที่ 3 หลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนา ประเทศยากจน แผนส่งเสริมการลงทุนประเทศลาวนั้นแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือเขตเมืองใหญ่ เขตแขวง พื้นที่ห่างไกล สปป.ลาวนั้นให้สิทธิพิเศษกับนักลงทุนในเรื่องของการลดภาษีลุยเปิดเขตเศรษฐกิจ พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อก้าวเป็นสู่ประเทศชั้นนำของอาเซียน มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ และเขตเศรษฐกิจจำเพาะ 10 เขต แบตเตอรี่แห่งเอเชีย แบตเตอรี่แห่งเอเชียนั้นลาวกำหนดนโยบายให้ประเทศของตนเป็น Battery of Asia คือเป็นแหล่งพลังงานของเอเชีย ผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำ ส่วนใหญ่ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำ 10 โครงการ
ขุมทรัพย์ใต้ดิน เหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุด คือเหมืองแร่ทองแดงและทองคำในแขวงสะหวันนะเขต การผลิตส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตป้อนตลาดจีน แหล่งแร่บ็อกไซต์ก็มีปริมาณอยู่ในเกณฑ์ดีมากของแขวงจำปาสัก มีการขุดเจาะและตั้งโรงงานถลุงเพื่อส่งออกไปยังตลาดโลก วัฒนธรรมประเทศลาว ประเทศลาวมีประชากรรวม 6,680,117 คน ประกอบด้วยชนชาติต่างๆ หลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งในภาษาลาวเรียกกันว่าประชาชนบันดาเผ่า สามารถจำแนกได้เป็น 68 ชนเผ่าโดยประมาณ แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ตามถิ่นที่อยู่อาศัยดังนี้ ลาวลุ่ม หมายถึงชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบ ลาวเทิง หมายถึงชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบสูง ลาวสูง หมายถึงชาวลาวที่อาศัยอยู่บนเขตภูเขาสูง ด้านวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกับคนอีสานของไทยเป็นอย่างมาก ยังมีการกล่าวว่า มีลาวอยู่แห่งใด มีมัดหมี่แลลายจกอยู่ที่นั่น ลาวมีประเพณีทางพระพุทธศาสนาและอื่น ๆ พระพุทธศาสนาแบบเทวราช ขอโทษค่ะ เถรวาท นับเป็นแบบแผนหลักการวัฒนธรรมลาว ซึ่งปรากฏให้เห็นทั่วประเทศทั้งในด้านภาษาและศิลปวัฒนธรรม ศิลปะการแสดง วรรณคดี การเมืองในประเทศลาวอยู่ในกรอบของสาธารณรัฐสังคมนิยมพรรคการเมืองเดียว การตัดสินใจที่สำคัญของรัฐอาศัยเป็นการลงมติของสภารัฐมนตรี ประธานประเทศได้รับเลือกสมัชชาแห่งชาติ มีวาระ 5 ปี นายรัฐมนตรีและสภารัฐมนตรีได้รับการแต่งตั้งจากประธานประเทศ มีรองนายกรัฐมนตรี 4 คน และสภารัฐมนตรีมี 28 คน พรรคปฏิวัติลาว เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่จัดตั้งรัฐบาลในลาว มีกำเนิดจากพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนที่เริ่มก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. 2473 จนสลายตัวไปใน พ.ศ. 2494 เพื่อเป็นเงื่อนไขให้สามประเทศอินโดจีนมีพรรคเป็นของตนเอง พรรคได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2498 ใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนลาว โดยเป็นองค์กรแกนนำของแนวลาวฮักชาติและขบวนการประเทศลาว พรรคประชาชนลาวได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2515 รัฐธรรมนูญประเทศลาวประกาศใช้มาแล้วสองฉบับ คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรลาว และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบัน ฉบับก่อนหน้ารัฐธรรมนูญฉบับแรกของลาว เขียนโดยฝรั่งเศส และปรากฏโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประกาศใช้เมื่อ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2490 โดยมีสถานะเป็นรัฐเอกราชในเครือสหภาพฝรั่งเศส ต่อมาได้มีการแก้ไขเมื่อ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2500 โดยตัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับสหภาพฝรั่งเศสออก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกยกเลิกเมื่อ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2518 ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ พัฒนาการของรัฐธรรมนูญ การร่างรัฐธรรมนูญนั้นได้เริ่มต้นอย่างช้าๆ ตั้งแต่ พ.ศ. 2518 คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ทำงานอย่างไม่เป็นทางการ การมอบหมายงานอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นเมื่อ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนของต่างประเทศในลาว เพราะขาดกฎหมายที่ชัดเจน ใน พ.ศ. 2532 มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในเดือนเมษา พ.ศ. 2533 พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญโดยรอบคอบ จึงนำเสนอร่างต่อสาธารณชน รัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. 2534 ได้รับอิทธิพลทั้งจากแนวคิดปฏิวัติดั้งเดิม เศรษฐกิจ การเมืองแนวเสรีนิยม การเปลี่ยนแปลงในโลกสังคมนิยม และการถ่วงดุลในระดับนานาชาติ
การปกครอง แบ่งเป็น 16 แขวง และ 1 เขตปกครองพิเศษ เมืองหลวงคือนครเวียงจันทน์ เมืองสำคัญได้แก่ นครหลวงเวียงจันทน์ แขวงสะหวันนะเขต แขวงจำปาสัก แขวงคำม่วน ความสัมพันธ์ต่างประเทศของประเทศลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้เข้าร่วมเป็นรัฐบริวารของสหภาพโซเวียต มีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับเวียดนาม และลงนามในสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือกัน ความสัมพันธ์ทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สภาวะปกติ เข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2540 เป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกใน พ.ศ. 2541 เป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศอีกหลายองค์กร การเดินทางไปประเทศลาว การเดินทางจากประเทศไทยเดินทางเข้าไปยังประเทศลาวในด่านพรมแดนของ5จังหวัดดังนี้ จังหวัดเชียงราย เชียงของ ห้วยทราย จังหวัดหนองคาย สะพานมิตรภาพไทยลาว นครหลวง จังหวัดนครพนม ท่าแขก จังหวัดมุกดาหาร สะหวันนะเขต จังหวัดอุบลราชธานี ด่านช่องเม็ก วังเต่า จัดทำโดย นายปิยภัทร นามเจริญ นายภูริณัฐ เทพทอง นายปุริมศรีวงศา นางสาวเจนจิรา ศรีชุมพร นางสาวสุพรรษา ม่วงกลม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ